ສະບາຍດີ ຫຼືວ່າສະຫວັດດີນະຄະ ວັນນີ້ ຫຼືວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິພາມາເຮັດປີ້ງແບ້ ຫຼືວ່າປີ້ງແພະນັ້ນເອງນະຄະ. วันนี้ก็คือว่าได้แพะมาสดๆ ใหม่ๆ เลยนะคะ ก็จะมาทำการแหกแสลก ຈະມາເຮັດກັນເລີຍເດີ້ຈ້າ. ໃສ່ຫົວສີໄຄນະจ๊ะทุกคน ຕຳໃຫ້ມຸ່ນໆ ຫຼືວ່າຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກໆ นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมด้วยนะคะ ตำให้มันแหลกๆ ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไป ແປ້ງນົວລົງໄປ ແລ້ວກໍເກືອເດີ້ຈ້າ ແລ້ວກໍໃສ່ຊອດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອເພີ່ມຄວາມຫອມມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ອີ່ຫຍັງຫວາ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກະຄົນໆ ຫຼືວ່າຄົນເລ່ຄົນເລ່ມັນເຂົ້າກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໜ້າຕາມັນກໍເລີຍ ເຮົາກໍເລີຍຈະນຳໄປປີ້ງເລີຍບາດນີ້. ໃສ່ຕະແກງ ນຳປີ້ງ ນຳມັນແບ້ມາປີ້ງ ນ້ອງແບ້ຂອງເຮົາກໍຈະຫອມ ແບບລະວັງມັນໄໝ້ເດີ້ຈ້າທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນຕອນໃຫຍ່ ມັນຈະສຸກຍາກເດີ້. ตอนมันใหญ่มากนะทุกคน เป็นชิ้นที่ใหญ่ และก็ระวังมันไหม้ด้วยเด้อ ค่อยๆ พลิกเด้อ พลิกจนว่ามันจะสุกนะจ๊ะทุกคน หลังจากนั้นลาตีก็ทำเกือบไหม้ <laughs> เกือบนอนหลับปะนะคะ มันนานสุกเนาะ โอเค เผาวนไปจนมันสุกพู้นแหละ นี่ เห็นไหม หอมๆ น่ากินมากเลยอะ ใครเคยกินบ้าง ปิ้งแพะ ที่ประเทศไทยเคยกินบ้างไหมคะ ที่ประเทศลาวนี่กินบ่อยมากเลยนะคะ ມີຮອດຮ້ານປີ້ງແບ້ພຸ້ນແຫຼະເດີ້. ถ้าตัวไหนที่มันใหญ่ๆ นะ ชิ้นใหญ่ๆ เราก็จะมาปาดๆ ออกนะคะ หรือว่ามาซอยๆ ออกให้มันอะไรนะ แผ่บางๆ เพื่อจะได้เอาไปใส่ไฟและให้มันสุกดีเด้อ เราไม่กินแบบสุกๆ ดิบ เรากินแบบแห้งๆ เลย หลังจากนั้นเราก็มาลงจัดจานให้เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน <coughs> น่ากินใช่ไหมอ่ะ อันนี้เราคือไม่ได้ใส่สีเด้อ อันนี้เป็นสีแบบธรรมชาติของมันเลย ແມ່ນແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິມາຊີມເບິ່ງ. ນີ້ ຕາແຊບບໍ່? ນີ້ ຕອນນ້ອຍໆນີ້ ອະລ່ອຍ ແຊບແຮງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ແຊບຫຼາຍ ລອງໄປເຮັດກັນເບິ່ງເດີ້ຈ້າເດີ້. ເມນູນີ້ບອກເລີຍວ່າສຸດຍອດ. ໄປແລ້ວ ສະຫວັດດີ.